สวัสดีครับ ผมเพชรพชร ศูนย์กีฬากุดฉิม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามสัปดาห์
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญ
อ่ามีใครเป็นคู่ป้องซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ปืนใหญ่ปฏิหารย์
อืมเพื่อเป็นค่ายเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสี่ปี
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดิน
วันนี้จะต้องมาเจอสิงห์เนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคยครับครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาบ้าง
เขามวยสไตล์
มวยเข่า
วันนี้มาเจอสิงห์นะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ตามสไตล์
ล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยราชดำเนิน
อ่าวันนั้นต่อยกับ
ปืนกลครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยยี่สิบสามครับ เขาต่อให้ปอนด์
วันนี้ต่อย อ๋อตอนนี้ต่อยไปยี่สิบสี่นะถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินนิดนึง
อ่าก็มายืดเส้นยืดสายหน่อยร่างกายตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์
ฝากเชิญชวนไปครับหน่อย
ฝากถึงชาวกาฬสินธุ์ด้วยครับ ช่วยเชียร์ด้วยครับเต็มที่ครับ
วันนี้เต็ม อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ